นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเขา กักเหมือนตอนโควิดเนาะ ตอนโควิด นกพิราบ กินข้าว เจ้าด่างมาทำอะไรที่นี่เจ้าด่าง นี่บรรยากาศสวยงามมากเลย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ตรงนี้จะเป็นสนาม สนามอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าสาวพร แต่ก่อนสาวพรมามันไม่มีนะคะ ตอนนี้เขาทำใหม่ บรรยากาศสวยงามมากเลยนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกาที่ว่าเราจะ ตรงที่เราจะมานั่งพักที่เราจะไปเที่ยว เกาะ ฝั่งโน้นที่เรามองเห็นก็จะเป็นสะพานเดินไปที่เราจะไปขึ้นเรือ ไปขึ้นเรือที่จะไปเกาะล้าน นี่ก็บนบนเขา ป้ายนะคะ สองคนเดินไปไกลแล้วนะคะสาวพรเดินไม่ทันเขา <laughs> เขาเดินไปนู่นไกลๆเลยนะคะ มีคนนะคะมีคนวิ่งวิ่งข้างบนนั่นด้วยตรงสะพานไม่รู้ เอฟ ซี มองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าสาวพรมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าแดด แดดมันย้อน แดดย้อนแดดย้อน โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าสาวพรไม่ได้มาตั้งแต่ที่สาวพรไปอยู่กับลุงพลเนาะ เกาะล้านเกาะล้านถ้าใครไปเกาะล้านก็มีที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ช่วย ช่วยโบกให้เข้าช่องไหนช่องไหนนะคะ นี่เราก็มีเจ้าตูบสองตัววิ่งทำอะไรเนาะนี่เนาะ เจ้าตูบวิ่งทำอะไร เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆ สาวพรเดินไม่ทันเขา <laughs> ว่าจะไม่ออกมาแล้วนะคะกลัวตัวเองเดินไม่ไหว ว่าจะไม่เดินออกมาแล้วก็เลยอยากมา ไม่ได้มานานแล้วก็เลยอยากมา